เทคนิค สาม ชอสินค้าขายดีแบบทวีคูณ มันคืออะไรคลิปนี้มีคำตอบมาขยี้ให้ทุกคนฟังครับ ข้อที่ หนึ่ง คุณจะต้องทำตัวคุณเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญก่อน ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาที่คุณไปหาหมอ เวลาคุณไม่สบายตอนกลางคืน ถ้าพยาบาลบอกว่าคุณเนี่ยกำลังได้เจอคุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นหมอรักษาโรคทั่วไป กับอีกเคสหนึ่งถ้าพยาบาลบอกว่าคุณกำลังได้เจอหมอที่รักษาเฉพาะทาง คุณอยากจะไปหาหมอคนไหนมากกว่ากันครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าทุกคนบนโลกใบนี้ เราต้องการใช้บริการ เราต้องการซื้อของกับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ดังนั้นข้อแรกถ้าอยากให้คุณขายดี คุณจะต้องทำตัวเองยังไงก็ได้ ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือคุณจะต้องทำให้ลูกค้ามีภาพจำว่าสินค้าของคุณเป็นสินค้าเฉพาะทางนั่นเอง ข้อที่สองครับคุณจะต้องทำให้ลูกค้าเขาเชื่อในตัวคุณ หรือเชื่อในแบรนด์สินค้าของคุณ ต่อให้สินค้าของคุณจะดียังไง มีการทำการตลาดมากมายแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะโน้มน้าวทำให้เขาเชื่อว่าสินค้าของคุณหรือบริการของคุณช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้ ถ้าเขาไม่เชื่อแล้ว ต่อให้คุณจะทำการตลาดดีแค่ไหน บอกได้เลยครับว่าที่ทำมาสูญเปล่าทั้งหมดครับ เพราะมนุษย์ทุกคนสุดท้ายแล้วก่อนที่เขาจะซื้อสินค้าหรือบริการ มันจบด้วยความเชื่อนั่นเองครับ แล้วข้อที่ สาม คือชุกชุม หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คุณขายสินค้าหรือบริการอะไรก็ดี ถ้าคนส่วนใหญ่เขาใช้สินค้าของคุณหรือใช้บริการของคุณ นั่นหมายความว่าสินค้าและบริการของคุณกำลังชุกชุมอยู่นั่นเอง ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะตัดสินใจซื้อสินค้าอะไร เขาจะมีการดูรีวิวก่อน เขาจะมีการดูจำนวนยอดขายก่อน หรือเขาจะดูว่ามีคนดังเนี่ยไปใช้บริการของเราก่อนหรือเปล่า ดังนั้นข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับ สอง ข้อแรกเลยนะครับ นั่นก็คือทำยังไงก็ได้ ให้ลูกค้ารู้สึกว่าอุ๊ยไปที่ไหนเนี่ยก็เจอสินค้าของเรา เจอบริการของเรา ใครๆเขาก็ใช้สินค้าของเรา นี่คือข้อของชุกชุมนั่นเองครับ หวังว่าเทคนิค สาม ชอตรงนี้นะครับจะเป็นตัวที่ปลดล็อกทำให้คุณเนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายในการทำออนไลน์ได้ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์กด repost มีคอมเมนต์อะไรถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่โน้ตจะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาตอบให้ทุกคำถามเลยนั่นเองครับ